สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ
ก็ลุงมืดยังไม่ได้ทำเลย
แวบมาอยู่ที่ครัวนะคะ
มาใส่ร้ายลุงมืดทำไม
บ่าวนุทำเมนูอะไรเนาะ
ก็ใส่เยอะไง ก็ใส่มันเต็มไงมันก็หกออกมา นะครับเป่ายังไง อืม
ตื่นนอนแล้วก็เสียงแจ้วๆเลยเนาะ
มึงมาถ่ายตอน ยายเอ็มหอดหรอป่ะ ซื้อหมูมาเด็กเช็ดยังกินเลย ลวกจิ้มป่ะจุจุ มันมาจุหมูน่ะ ไปที่เรา
ไม่ไม่เปรี้ยวใส่
จับมานะครับ ตอนนี้เราก็ต้มเสร็จแล้วนะครับ
ต้มยำป่ะ
ไม่ต้องให้แม่ดา
ต้มยำป่ะ
แม่ดาชอบ
ต้มส้ม
น้ำเยอะ
ต้มส้ม
ต้มส้มไม่ได้ต้มยำ
เอาไปให้ซีใส่สไลด์ให้ไปแล้วถึงจะมีฟอง
เป็นยังไง
ขมหน่อยๆนะปลายนี่
อืมมันจะมีรสขมอยู่
อืม
แต่ดีมันค่อยเอาออกหมดนะเขาไม่ได้เอาไว้
เออไปกินข้างนอกนี่มัน
อร่อยอยู่
อ้าว
เปียก
เป๊ะเป๊ะลูกเป๊ะ
สองสองคำแล้วให้ชิมนะไม่ได้ให้กินนะ
<laughs> ชิมแล้วไม่อยากหยุดบ่
เอาไว้ใส่ฟองเลยเอาไปใส่ฟอง
ผักอะไรอะผักชีใบเลื่อยมาใส่
มันไม่มีมีไหมเก็บมาให้หน่อยเนี่ยแล้วก็ผักหอมเนี่ยเอาให้หน่อยแล้วแบ่งมาให้ผมด้วยเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ก้อย
หมดแล้วที่หน้ากินข้าว
อุ้ยไปเก็บเอาอีกเยอะแยะเลยหอมน่ะ
อันนี้เนี่ยมาทำไม เนี่ยมาทำไม
ก็จะมาใส่ก้อย แล้วก็ใส่ต้มเลย อืมโอ้ยผมมีขากล่องเลย
วันนี้ไม่
ชื่อจริงๆเลยโอ้ยไฟหอนไป
โอ้โห
อันนี้เรา
ต้มส้มปลานะคะ
เรามีทีเด็ดด้วยเด้อ
ต้มส้มปลา
แล้วก้อยข้าวก้อยปลามันบ่
อืม
ไปได้เทคนิคมาโอ้ยกระทะอันนี้มันห่อนไวเดี๋ยววะ
อุ้ยหอนไว้อีหลีเนาะ
มันบางกระทะเนี่ย มันเป็น
ไอ้นี่คือกระดูกปลา
ทอดกรอบแล้วเอาไปใส่ตรงไหนมือ
ก็ข้าวก้อยแล้วเขาก็มาห้อย
กระดูกปลาอันนั้นน่ะ
อ๋อ
หรือว่าเขาจะมากินแกมก็ได้
มันก็สีกรอบๆเนาะ
แต่ว่าข่อยสิห้อยเอาจะเคยกินนั่นเอาคือนึงจะเคยกินอามเป็ดอยู่บ่
อ๋อ ฮะ
ไม่เคยกันแล้วไป
อะไรลูกยายไม่มีมือ
เดี๋ยวจะทอดให้มันกรอบๆนิดนึงนะครับ
อ๋อทอดให้มันกรอบๆนิดนึง
แอดมินระวังเด้อแอดมินเด้อ
เอาไหมผักชีใบเลื่อยเดี๋ยวจะไปเก็บมาให้
เอามาข้างในนะ
เจ้าสิลาบปลาบ่ก้อยปลาบ่
เออนี่ค่อยล้วนไว้แล้ว
หนึ่งไงที่อย่างนั้นน่ะ
เออคอยสิไปเก็บผักกาดหินมามากินกับพร้อม
เออ
เก็บมาโลด
สมพักนั่นก็เปิดกินแล้วได้สมพอดีกินแล้วได้สมพัก
ไปจิ้มมึงอยังเมื่อวานนี่แสบอยู่
เออ
มันหนังยังหึนเนาะ
เออมันนี้มันนี้ย่างขึ้นเหรอฮะ
อย่าทำอร่อยนะไม่ได้ถ้าทำอร่อยแล้วเจ้าต้องได้ทำอีก
โอ
ป้าดาเป็นคนทำน่ะ
้ย แมน อร่อยค่อยเคยทำขายอยู่
สวัสดีครับ น้ำมันหน่อย
เดี๋ยวไปเก็บผัก
จุ่มไม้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 
ซีใบเลื่อยให้ก่อนโอ้ยจำปาก็ตามแม่ไปทุกที่เลยเนาะลูกเอ้ย
ท่านเคยกินอยู่บ่
ดูดูดูวิ่งตามอีกแล้วจำปาเอ้ย โอ้โหสวนพริกสวนมะเขือพี่ฮันนี่ อุ้ยที่ปลูกนี่ก็ ติดแล้วนะนี่ งามงามอุ้ยต้นมะละกอก็งามแล้ว แต่ว่าผักชีใบเลื่อยนะคะนี่ ถ้าเรารดน้ำมันก็จะ เอาปุ๋ยคอกมาใส่อีก เนาะเอาปุ๋ยคอกมาใส่อีก มันก็จะงามนะคะผักชีใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อยที่แม่ดาปลูกไว้นั่นแหละรดน้ำอย่างเดียวไม่พอนะมันต้อง อุ้ย ตกใจหมดเห็ดอะไรเกิด อืมคิดว่าเห็ดฟางอุ้ยดูดีๆเป็นตัวเลขด้วยนะคะ เอฟ ซี เห็ดอันนี้นะเป็นตัวเลขเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูดีๆดูดีๆนะคะ เอฟ ซี มันเป็นตัวเลขอะไร โอ้ชัดเจนมากเลย นี่ อืมสองตัว ให้ เอฟ ซี ดูเอานะคะ ดูดีๆนะคะ อืม สองตัวตรงๆเลย ชัดเจนมากเลย หันมาทางนี้หันมาทางนี้ นี่ เอาปุ๋ย ปุ๋ยคอกมาใส่สักหนึ่งกระสอบรับรองงามแน่ๆ ผักหนอกกับผักหนอกแม่ดาปลูกไว้นี่ แม่ดาปลูกไว้เยอะแยะเลย เนาะ เขียวขนาดเลยงาม พอละ จำปาระวังงูนะลูก ไปจกหาเอียงน่ะฮะ ไปจกหาเพนเหลืออยู่ในหูน่ะนะ เออ เออกินเลยกินเลย
ไม่เจียวก็ดาวไม่ดาวก็คั่ว
นี่เด้อโน่ผักซี่
ต้ม
ครับผม
ผักซี่ใบเลื่อยนะ
ครับไม่ไปทอด
ง่าย
ครับผม
ง่ายสบาย
ถ้าตัวเองยังไงนั่นน่ะ
ตอนนี้ก็นี่นะคะ
ก็มีดหน่อย
ทำครัวกันคึกคักเลยนะคะ
เบิดเนี่ย
ยาชีก็โอ้ได้การเลยนะครับ
ก็ได้ผักมาแล้ว
ก็เป็นบรรยากาศนะครับ
อ้าวอันนี้แตกซ้ำ
ทั่วกลางครับ
โอ้ไข่ดาวนะคะเป็นไข่ตกนะคะไม่ไม่เป็นดาวตก
ไข่ตกซ้ำ ดาวตกมีน้อยเอาไหม
ดาวตกนะคะอันนี้
มีน้อย
อืม
เออมันหด
อร่อยไหมคะมินน้อย อร่อยไหมลูกอร่อยไหมลูก
เชื่อ เชื่อก็ซื้อได้หลายปีก่อน
เปรี้ยวอุ้ยอะไรคะเปรี้ยว
ไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือว่า
ไหนทำไมมันเปรี้ยวล่ะคะ
หรือว่าอื่นๆครับพี่น้องเด้อฝากด้วย
นี่ดาวตกนะคะแตกเลยนะคะ
ดาวตกแตกเอามาค่อยในไข่ไม่เป็น
คืนนี้มีดาวเนาะขึ้นไหลโอ้ขึ้นไหลฟองกันเหรอเพื่อน
อ้าว ทางโน้นนะคะ
หลายได้ลูกหลาย
ก้อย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 ปลานะคะ
เอามาให้ข่อยในสองลูก
โอ้ท่าทางจะอร่อยนะ
มีน้อยด้วย
เดี๋ยวเราต้องไปเก็บผักแล้วล่ะ
ขออนุญาตซอยหอม
จ้า แซ่บบ่
แซ่บๆกันหน่อย
หอมนะคะเก็บเอาจาก สวนของเรานี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นซีใบเลื่อยต้นหอมนะคะ
เอามะเขือมึงเห็นนี่เดี๋ยวจะชาวบ้านจะเอามาอยู่หรอกเอามาอยู่แล้ววะเอามาอยู่ได้
หรือว่า
นี่ไงอยู่ตรงนี้
มะเขือมากินกับ
ผักหอมรวมครับ
มะเขือเป็นผักอะไรผักกับ
จ้องไปเลยหอมบัวรู้จักไหมผักบัวผักป้อม
ผักเราไม่ต้อง
อะไรหรือผักชีฝรั่ง
นี่ไข่ดาวนะคะสองหนุ่มนะคะ
นะครับผมผักบัวก็คือผักชี
นี่โอ้โหอันนี้ไม่ตกนะคะดาว
แล้วก็ ผักหอมป้อมก็คือผักชี
อันนี้ดาวไม่ตกนะคะสวย
ก็ถูจักแต่ว่าผักหอมพะโล้หอมเป้
ผักหอมปีก็คือผักหอมไปเรื่อย
สวยมาก ผักหอมเป๊ผักหอมไทยเนาะ
ผักชีฝรั่ง
ใส่ยังลูก
ใบมะตะครบใบมะตะครบเรายังไม่ใส่ครับ
ใส่เลย
เราจะใส่ให้เฉพาะคนที่ชอบ ช่วยลุงพันธุ์เดี๋ยวเราไปให้เอาส่วนไปใส่อะไรอยู่นี่
ว้าคืนนี้มีดาวทำไมหลายดวงแค่เหรอเพื่อน
หลายดวงถือลูกหลาน
ดาวเยอะดาวดาวเต็มท้องฟ้าวันนี้เนี่ยท้องฟ้าสดใส
นึกว่าแค่ดาวลูกไก่ไม่ใช่แล้ว
เนี่ย
น้ำปลา
เอามานึ่งที่เหลือมึง
อันนี้
อันนี้อันนี้เราก็จะซอยใส่แล้วนะนี่คั่วพี่บ้าผู้ใดก็คั่วพี่บ้า
นี่แหละเอามาให้
โอ้ยเอามาให้ข่อยดีบ้าดิวะ
ก้อยปลานะคะ เดี๋ยวไปเก็บผักก่อนนะคะ
อ๋อ นี่ไง
ไหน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  โอ้โหน่ากินจังเลยหอมหอม
เอาชิมนี่ครับ
แท้จำปา อ่าไปเก็บผักค่ะไปเก็บผักเราต้องมาเก็บผักสดๆนะคะ ไปกินกับลาบปลาเนาะ ผักกาดหิน กินกับป่นกับแจ่วกับลาบ และแล้วก็เก็บกวางตุ้งดอก ลวกนะคะ นี่ ลวก สดสดหวานหวาน เรา ทำกับข้าวเราก็มาเก็บเอาสดสดในสวนเลย จำปาเอ้ยตามแม่มาทำไมลูกฮะ โอ้แมงเพี้ยนะคะบินอยู่ กำลังออกดอก โหยุงเยอะนะคะเก็บเอายอดมะตูมซาอุนะคะ นี่ อร่อยนะยอดมะตูมซาอุ โอ้ กินกับลาบกับก้อย หอมหอม และที่สำคัญนะคะใบมะกอกนะคะ ใบมะกอกอ่อนๆเนี่ยอร่อยเลยนะคะหอมด้วยมันจะออกเปรี้ยวนิดๆนะคะแล้วก็หอมนะเนี่ย ใบมะกอกนะหอมหอม ส่วนอันนี้คือผักชีหอมนะคะ เราก็เก็บเอาเลยนะคะ เด็ดเอาเพราะมันจะได้แตกใหม่ไม่งั้นมันจะออกดอก ทุกอย่างเก็บเอาในรั้วในสวนของเรานี่แหละ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะนี่ไง ผักที่จะเอาไปกินนะคะนี่ ทั้งผักมะตูมซาอุ ทั้งกวางตุ้งดอก ไปลวก ทั้งผักกาดหิน กินสดๆ